สวัสดีครับ วันนี้จะพามาดูการ destroy ตัว Tabulator นะครับ หมายถึงยังไงเนาะ ปกตินะครับ เวลาผมสมมติว่าเรามีการโหลด Tabulator ขึ้นมานะครับก็เห็นว่า รายชื่อนะครับ ขึ้นมาแสดงในตารางเนาะ ทีนี้ผมมีการ มันก็จะดึงรายชื่อมาจากในนี้เนาะ สมมติผมมีการเปลี่ยนแปลงเป็น เราปิดแล้วก็เปิดใหม่เนาะ ตรงนี้ก็จะเห็นว่ามันเปลี่ยนไปด้วยนะครับ อันนี้ผมได้ทำการ destroy แล้ว เดี๋ยวนะครับ สมมติว่าผมไม่ destroy เนาะ เอาใหม่นะครับ เป็นอย่างนี้เนาะโหลดมานะครับ ถ้าผมมีการเปลี่ยนชื่อใหม่เนาะ แล้วผมกดโหลดซ้ำอีกครั้งหนึ่งเนาะ ก็จะเห็นว่ามันเกิด error ขึ้นนะครับ หมายถึงว่าเวลามันโหลด Data เข้ามาในตารางเดิมนะครับ ใน Tabulator จะมีการ reinitialize นะครับ จะมีการโหลดข้อมูลเข้าไปใหม่ในตารางเดิมของมันเนาะ มันก็จะเกิดปัญหา error ที่ไม่ร้ายแรงนะครับ แต่ว่ามันก็ยังทำงานได้อยู่เนาะ แต่ว่าเราจะเห็นว่ามันยังมีความแสดง error ได้นะครับ ดังนั้นเราต้องทำการ destroy ก่อนเนาะ destroy จะเกิดหลังจากที่เราผมทำให้เป็นกดปุ่ม close นะครับ เมื่อทำการกดปุ่ม close นะครับ เราก็เขียนฟังก์ชันนะครับ ให้มัน destroy ไอตัว tabulator ตารางตัวนี้ซะนะครับเดี๋ยวผมจะกด save ก่อนนะครับ เมื่อผมทำการ refresh นะครับ ทีนี้ผมจะเปิดตารางขึ้นมาเนาะ อันนี้ยังไม่เกิด error นะครับ ผมเกิดพิมพ์อะไรเข้าไปใหม่เนาะ ผมมีการโหลดข้อมูลเข้ามาในตารางนะครับ ก็ยังไม่มี error นะครับ เดี๋ยวโหลดอีกนะครับ ก็จะเห็นว่าไม่ได้มีการ error เกิดขึ้นเลย เพราะว่าเราทุกครั้งที่เรามีการปิดเนาะจะเป็นการทำลายไอ้ตัว destroy ตัวตาราง tabulator ของเราออกนะครับ ก็เลยหมดปัญหาว่าเกิดที่มันแจ้ง error นะครับ เพราะว่าเหมือนกับว่าเราโหลดข้อมูลเข้าไปในตารางเดิมที่ยังมีข้อมูล หรือว่ามีโครงสร้างค้างไว้อยู่นะครับทำให้เกิดการ error ขึ้นมาได้นะครับโอเคหลักการก็แก้ก็โดยใช้คำสั่ง method ตัวนี้นะครับ destroy เข้าไปนะครับ ไม่ติดนะครับ โอเค ก็แนะนำเทคนิคประมาณนี้นะครับ ที่ผมเจอครับ สวัสดีครับ